ทางขวามีสองทางขวามีสองทางขวามีสอง
โดนหนึ่งธนูโดนหนึ่ง เขาดันขวาเขาดันขวา
ตัวหน้าก่อนตัวหน้าก่อน
ธนูโดนอีก ธนูโดนธนูโดนอีก
เจ็บตัวหลังเจ็บตัวหลังเจ็บตัวหลัง
ตายหนึ่ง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 แล้ว ตายตายตาย
เจ็บหมดเจ็บ
หน้าข้างหน้าข้างหน้า เจ็บแล้วเจ็บแล้วเอาเลยเอาเลย
สวย เฮ้ยอย่าบังทางฉัน
ไล่เลยไล่เลยไล่เลย
โดนอีกโดนอีก สวย
เจ็บตัวหน้าเจ็บ
ขวาขวาขวาหรือเปล่าตัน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 เจ็บ
สองสองเจ็บสองเจ็บ
เจ็บหนึ่งโดนหนึ่งคุณจ่าลอยทำอะไร
จ่าลอยโดนธนูเจ็บมาก
หน้าหน้า
โดนธนูอีกหนึ่ง โดนอีกสอง
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยอ่ะโอ้ตายแล้ว
เยี่ยมเลย เอาธนูจะไปกิน เอาธนูฉันไปกิน
ไม่เป็นไรฉันมาแล้ว โอ้โอ้ไม่ไปไหนอ่ะ
โอ้ยตายสิ
ตาว่อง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 
ดาเลนดาเลนดาเลนเจ็บ
เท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 
ยาแป๊บยาแป๊บยาแป๊บ
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
นี่เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ตัวหน้าตัวหน้าชั้นตัว
เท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 
เจ็บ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 
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ต้องเสียต้องเสียต้องเสีย
ระวังร่วงระวังร่วงระวังร่วง
โอ้ย โรเจอร์จะได้กินยาไปถึงไหน เหลือโรเจอร์คนนึงฉันยิงมันไม่ล่วงสักที
ไปไปได้ไปได้ไปได้ไปยาวปืนยาวปืนยาว มา3 เมตร 4 เมตรเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บมาก
โอเคล่วงล่วง โดนหนึ่งโดนหนึ่ง เฮ้ยจะโดนเบสจะโดนเบส
ตันให้ตันให้ตันให้ออกมามาตันให้
เอาหลังตัว
ขาวขาวขาว
ธนูตามมาธนู
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว ข้างหลัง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  มาได้กันฉัน มายิงไปยิงไปยิงไป ยิงไปยิงไป ไปเลยยิงไปเลย
สองแล้วสองแล้ว
ตาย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 
ขวาขวาขวาคนเดียวคนเดียวคนเดียว
ไม่ต้องไปโฟกัส เราล่าง
เสียแล้ว
ไม่ใครโดนอ่ะ
จุ้ยหน่อยเอาจุ้ยหน่อย
โอ้ธนู
วิ่งมาหาธนู
ยิงไปยิงไปยิงไปฉันไล่ให้ฉันไล่ให้ ตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้ว
เฮ้ยมีดมามีดมาช่วยด้วยมีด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 
ไล่ไปไล่ไป
ลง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 